สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรเข้าแจ้งความเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ที่กองปราบปรามกล่าวหาว่ารัฐบาลนั้นเป็นฆาตกร กรณีเปิดแคมเปญเชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันลงชื่อฟ้องรัฐบาลฆาตกรเพื่อเป็นการรักษาสิทธิอันพึงได้รับจากรัฐในฐานะประชาชนท่ามกลางวิกฤตโควิด คุณเสกสกลเนี่ยก็บอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยตั้งพรรคการเมืองใหม่แต่ยังเล่นการเมืองแบบไม่สร้างสรรค์ยุยงปลุกปั่นใส่ร้ายผู้อื่นสร้างความแตกแยกล้มล้างการปกครองในภาวะวิกฤตซึ่งเป็นวิกฤตของคนทั้งโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยโดยรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์ ได้มีการแก้ไขปัญหารวมถึงไม่ได้ต้องการให้เกิดความสูญเสีย คุณเสกสกลยังบอกนะครับว่าคดีในลักษณะเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นในสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีถูกนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชแจ้งความกล่าวหาดำเนินคดีว่าเป็นฆาตกรจากกรณีการสลายการชุมนุมแต่ศาลพิพากษาตัดสินให้นายจตุพรถูกจำคุกโดยไม่รอลงอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ พร้อมกับเทียบเคียงในสมัยที่นายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกิดการระบาดของไข้หวัดนกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการปกปิดข้อมูลมีประชาชนเสียชีวิตอีกทั้งการฆ่าตัดตอนผู้ค้ายาเสพติดและมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กรือเซะตากใบอีกเป็นจำนวนมากแต่ไม่มีใครออกมาแจ้งความดำเนินคดีพร้อมย้อนถามว่ารัฐบาลนายทักษิณและคุณหญิงสุดารัตน์เป็นฆาตกรด้วยหรือไม่ คุณเสกสกลยืนยันว่าการเดินทางมาครั้งนี้มาในนามส่วนตัวและในนามตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยวข้องกับนายกและไม่ได้แก้เกี้ยวหรือกลัวเสียหน้าพร้อมยืนยันไม่ใช่เกมการเมืองเพราะตนเองไม่มีเวลาในการเล่นการเมืองแต่เป็นการใช้สิทธิปกป้องตนเองตามกฎหมายและมองว่าคนที่เล่นการเมืองคือคุณหญิงสุดารัตน์มากกว่าที่ออกแคมเปญเช่นนี้ คุณเสกสกลยังระบุนะครับถึงกรณีที่นายทักษิณนั้นประกาศจะกลับประเทศไทยยืนยันว่านายทักษิณสามารถ กลับประเทศไทยได้นะครับได้ตลอดเวลาแต่ต้องมีเงื่อนไขที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและรับโทษรวมไปถึงจะต้องชดใช้ค่าเสียหายที่ได้ทำไว้กับประชาชนในโครงการรับจำนำข้าวและก็โครงการอื่นๆอีกด้วย เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่ทางด้านคุณเสกสกลนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในวันนี้ด้วยครับ
ทางนี้หน่อยครับ พร้อมไหมครับ
วันนี้เรามาแจ้งความในส่วนไหนยังไงบ้างครับ
ครับ คือวันนี้นะครับนะครับมาแจ้งความในส่วนหลักๆก็คือเรื่องของนะครับพรรคไทยสร้างไทยนะครับแล้วก็คุณหญิง สุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับหรือคุณหญิงหน่อย นะครับที่ได้ เปิดแคมเปญกล่าวหารัฐบาลเป็นฆาตกรนะครับแล้วก็ได้ลงเพจนะครับกล่าวหาในหลายๆครั้งสำคัญก็คือนะครับวันนี้ที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษ คุณหญิงสุดารัตน์และก็พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยนะครับในการกล่าวหาอันเป็นเท็จโดยเฉพาะการ ในเรื่องของ ความหมิ่นประมาทความเสียหาย ผมเองในฐานะที่เป็น หนึ่งในรัฐบาลและก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายก เป็นภารกิจหน้าที่ที่ผมเองก็เป็นเป็นคนที่เสียหายด้วยนะครับก็เสียหายด้วยผมก็จะมา แจ้งความในข้อหาสองมาตรา มาตราแรกก็คือเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งหกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ทาง สนธยาได้ชี้แจงว่าประเด็นนี้เข้าข่ายอย่างไร นะครับประเด็นที่สองก็คือมาตราสามสองแปดนะครับซึ่งเป็นข้อการการกล่าวหาหมิ่นประมาทใส่ความ ผมเรียนว่าวันนี้เนี่ยนะครับพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ขึ้นมาใหม่ แต่คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์นะครับซึ่งเป็นประธานพรรคเนี่ยกลับไม่เล่นการเมืองแบบสร้างสรรค์ อย่างเล่นการเมืองที่กำลังบิดเบือนใส่ร้าย ในภาวะวิกฤตโควิด ซึ่งมันเป็นวิกฤตของ คนทั้งโลก นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทย นะครับรัฐบาลเองท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอง ก็กำลังนะครับ ที่จะดำเนินการแก้ไข และท่านนายกเองรัฐบาลเองก็ไม่ได้มีต้องการให้เกิดความสูญเสีย เรื่องไวรัสโควิดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอุบัติภัยมันมันมันเป็นเรื่องที่ นะครับใครเองก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น นะครับไม่ใช่ว่ารัฐบาลหรือว่าท่านนายกหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งไปสร้างไวรัสขึ้นมาแล้วมาทำลายพี่น้องประชาชนถึงสูญเสียหรือเกิดความ บาดเจ็บล้มตาย ดังนั้นเนี่ยเคสนี้เนี่ย การที่คุณหญิงหน่อยและพรรคไทยสร้างไทยมากล่าวหาเนี่ย มันก็จะคล้ายเคสเดียวกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ นะครับที่ได้กล่าวหาอดีตนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่าเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลฆาตกร ก็ทำให้ศาลฎีกาพิพากษานายจตุพรพรหมพันธ์นะครับโดยไม่รอลงอาญา นะครับและนายอภิสิทธิ์ก็ได้เป็นการฟ้องร้อง จนทำให้ศาลตัดสินให้นายจตุพร ต้องติดคุกติดตารางไป นี่คือเหตุผลในการที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์และพรรคไทยสร้างไทยในวันนี้ครับ
อันนี้คือมาในนามส่วนตัวใช่ไหมคะ
คือในเบื้องต้นเนี่ยผมต้องมาในนามส่วนตัวก่อนถ้าถามว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นรัฐบาลไหมผมเป็นครับเพราะผมก็กินเงินเดือนภาษีอากรพี่น้องประชาชนข้อที่สองผมก็เป็นผู้ช่วยประจำนายกรัฐมนตรี ผมเป็นผู้ช่วยประจำนายกรัฐมนตรีผมก็เป็นผู้ช่วยของนายก นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องอย่างนี้ผมคิดเองได้เรื่องอย่างนี้ผมตัดสินใจเองได้เรื่องนี้ผมก็ทำในนามในฐานะเป็นเป็นเป็นคนของรัฐบาลแต่ไม่ใช่เป็นตัวแทนนะเป็นคนของในหนึ่งในรัฐบาลได้ เพราะผมก็เสียหายเหมือนกันการกล่าวหาเช่นนี้ผมก็เสียหายเหมือนกันผมจึงต้องมานามมาแจ้งความร้องทุกข์ในนามส่วนตัวก่อนนะครับ ส่วนจะมีรัฐมนตรีท่านอื่นหรือว่ามีคนในรัฐบาล ท่านอื่นที่มองเห็นว่าเรื่องนี้เป็นความเสียหายเฉกเช่นเดียวกับผมท่านก็มีสิทธิ์ที่จะ มาแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับในสิทธิ์ของท่านไป โดยที่เป็นเรื่องต่างคนต่างกันต่างวาระนะครับ
ได้แจ้งให้ท่านนายกรับทราบไหมครับ
อันนี้ไม่ได้เป็นเกมการเมืองใช่ไหมฮะ
ผมจึงบอกว่าต้องถามกับคุณหญิงหน่อยว่าไอ้สิ่งที่คุณเปิดแคมเปญมาเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณกล่าวหาเนี่ย ในรัฐไหนรัฐบาลคุณก็ตายเยอะแยะโรคหวัดนกตายเยอะแยะ มีใครไปแจ้งความข้อกล่าวหาคุณเป็นเกมการเมืองบ้างไหมแต่พอมารัฐบาลนี้ รัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิดซึ่งมันก็เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วไม่ได้มันไม่ได้รัฐบาลสร้างขึ้นมาเองไม่ใช่เป็นไวรัสที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาเองแล้วมันจะมาเล่นการเมืองเพื่ออะไรคนที่เล่นการเมืองนะก็คือคุณหญิงหน่อยกับไทยสร้างไทยนั่นแหละ นะครับของผมนี่มาวันนี้ผมมาปกป้องสิทธิ์มาปกป้องในฐานะที่เสียหาย คนที่เป็นเล่นการการเมืองก็ต้องบอกเข้าไปว่าหยุดแคมเปญสินะหยุดกล่าวหารัฐบาลสินั่นแหละคือการเมืองก็คุณหญิงหน่อยพรรคไทยสร้างไทยนั่นแหละการเมืองครับ
ยืนยันชัดๆว่าไม่ใช่เกมการเมืองที่เรามาแจ้งความวันนี้ใช่ไหมฮะ
ผมไม่ยืนยันผมว่าไม่ไม่ไม่ส่วนตัวผมผมไม่ใช่มาเล่นการเมืองผมไม่มีเวลามาเล่นการเมืองนะครับผมไม่มีเวลามาเล่นการเมืองและไม่ต้องการเล่นการเมืองผมต้องการเห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของของของทุกพรรคการเมืองของทุกนักการเมือง นะครับจะเป็นสสหรือไม่เป็นสสทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันแต่สิ่งที่พรรคไทยสร้างไทยและคุณหญิงหน่อยกำลังกล่าวหาและเปิดการแคมเปญล่าชื่อให้ประชาชนลงชื่อนั่นแหละคือการเมืองครับนั่นคือเกมการเมืองครับส่วนผมผมมาป้องปกป้องสิทธิ์ครับไม่ใช่เป็นเกมการเมืองและไม่มีเวลามาเล่นการเมืองกับคุณหญิงหน่อยและก็พรรคไทยสร้างไทยครับ
รับทราบหรือว่าได้แจ้งก่อนที่จะเดินทางมา
ไม่ไม่ครับผมก็ทำตามในหน้าภาระหน้าที่ผมครับ ผมในฐานะหน้าที่ผมผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีผมทำในฐานะที่ผมก็เป็นหนึ่งในรัฐบาลไม่ไม่ไม่ได้เรียนท่านทำโดยโดยโดยสามัญสำนึกของผมเองครับ
ไม่ ไม่ได้เป็นการแก้เกี้ยวของรัฐบาลหรือว่าในรูปแบบของการทำงานของรัฐบาลใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับเพราะรัฐบาลไม่ได้มีมติครับนายกก็ไม่ได้สั่งผมมาเองผมไม่ได้ต้องแก้เกี้ยวอะไรครับเพราะว่าไม่ได้เป็นมติหรือไม่ได้เป็นคำสั่งจากรัฐบาลใดๆแต่เป็นการตัดสินใจของผมอย่างที่ผมบอกว่าผมรักษาสิทธิ์ของผม นะครับผมเป็นหนึ่งในรัฐบาลผมเสียหายกล่าวหาเช่นนี้นะครับเราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ครับแล้วก็ต้องย้อนกลับไปถึงคุณหญิงหน่อยพรรค ไทยสร้างไทยด้วยแล้วนะครับแล้วมาเล่นการเมืองในขณะขณะวิกฤต ความทุกข์ของประชาชนในความ เดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเอาสมองส่วนไหนมาคิด นะครับพฤติกรรมอย่างนี้ผมว่านั่นแหละจะต้องถูกประณามและถูกกล่าวหาว่าเล่นเกมการเมืองและสร้างภาพเพื่อจะเอา เครดิตให้กับพรรคไทยสร้างไทยซึ่งกำลังเปิดแคมเปญขึ้นมาใหม่สร้างพรรคขึ้นมาใหม่ผมว่ายิ่งทำแคมเปญอย่างนี้ยิ่งจะได้รับเสียงสาปแช่งและเสียงด่ากลจากพี่น้องประชาชนมากกว่าครับ
กังวลไหมคะว่าจะมีการถูกฟ้องกลับค่ะ
ไม่กลัวครับชีวิตผมนี่ผ่านคดีมาเยอะ ผ่านโรงผ่านศาลมาเยอะ ดังนั้นการฟ้องกลับเนี่ยเป็นสิทธิ์นะครับถ้าคิดว่าผมมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้พิสูจน์กันนะครับว่าในกระบวนการความยุติธรรมเนี่ยใครต่างหากที่จะต้องถูกดำเนินคดีเรามีหนังตัวอย่างอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์แล้วเรามีหนังตัวอย่างจากที่คุณอภิสิทธิ์ได้ไปฟ้องและศาลก็มีฎีกาแล้วนะครับก็คือนะครับการตัดสินที่ไม่รอลงอาญาของการกล่าวหาเรื่องคำว่าฆาตกรนะครับ
นอกนอกจากที่แจ้งความคุณหญิงสุดารัตน์ตรงนี้แล้วครับ จะดำเนินคดีหรือว่าแจ้งความใครเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับแคมเปญดังกล่าว
ดูไปเลยครับตอนนี้กำลังบอกกำลังดูกับทีมฝ่ายกฎหมายเราว่ามีคนของสสมีผมเห็นของบางพรรคเหมือนกันเรากำลังดูไม่ว่าจะพรรคการเมืองไหนไม่ว่าจะเป็นคนไหนสสคนไหนที่กล่าวหาและใส่ความบิดเบือนกล่าวหารัฐบาลเป็นฆาตกรหรือกล่าวหา คนในรัฐบาลกล่าวหานายกนะครับผมเองก็จะดำเนินการทุกกรณีครับไม่มีการเลือกปฏิบัติว่าจะต้องเป็นคุณหญิงหน่อยหรือว่าพรรคไทยสร้างไทยเท่านั้นครับทุกคนที่กล่าวหาและการใส่ร้ายบิดเบือนนะครับและทำผิดกฎหมายเราต้องดำเนินการเอากฎหมายเอาความยุติธรรมมาใช้ครับ
เห็นในคลับเฮาส์คุณทักษิณบอก